สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ ก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่เจอตอนนี้ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งแอป CarSteam เสร็จแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยกัน ปัญหาดังกล่าวมันก็เกิดจาก เมื่อเพื่อนๆติดตั้งแอป King Installer เนี่ยครับเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆข้ามไปติดตั้งแอป CarSteam โดยตัวมันเองเลย จริงๆแล้วเพื่อนๆจะต้องติดตั้งในตัวแอปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยก็คือเพื่อนๆจะต้องมา select ไฟล์ตรงเนี้ย นี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยไปยังไฟล์ที่เรา เนี่ย นี่คือกระบวนการที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมา install as king ตรงนี้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ได้ทำแบบนี้ไงครับ เนี่ย หมายความว่าเพื่อนๆกลับเลือกไปติดตั้งแอป CarSteam โดยตรงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นปัญหาเลย เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเลือกติดตั้งโดยตรงแบบเนี้ย มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูเลย พร้อมวิธีการที่ถูกต้อง อ่ะ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆติดตั้งแบบนี้ มันเลยใช้งานไม่ได้ มันติดตั้งได้นะครับ แต่มันจะใช้งานในจอในรถไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ แต่ว่าผมก็ลองทำดูตามคลิปก่อนๆที่เพื่อนๆเคยทำเคยสอนเคยรีวิวเอาไว้ครับ แล้วก็ลอง ทำดูแล้วเจอปัญหาอะไรก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะช่วยเพื่อนๆได้ดูกัน ได้ดูกันสบายๆนะครับ อย่างน้อยก็ปีใหม่เนี่ยอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงเนี่ย ก็ให้ได้คนข้างๆลูกๆหลานๆจะได้ดู Netflix เพลินๆในขณะเดินทางกลับบ้านเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ช่วยประหยัดงบประมาณใน ในในในส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะติดตั้งได้เห็นไหมครับ เปิดได้เหมือนกันปกตินะครับ เห็นไหมฮะเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะ ผมขอใส่อีเมล อ่ะเสร็จแล้วครับ อีเมลใส่เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เมื่อเราล็อกอินบัญชีเราเสร็จแล้วมันก็ใช้งานได้เห็นไหมครับ ในมือถือมันใช้ได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูไปดูนะครับ อ่าหลังจากผมขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ก็ เหยียบเบรกเพื่อสตาร์ทเครื่อง โทรศัพท์ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ใช้มือหนึ่งจับกล้องด้วย ระบบก็รันตามปกตินะครับ มองเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาลองเปิดดูนะ ได้ไหม เห็นไหมครับ ไม่ได้ นี่คือปัญหาที่เพื่อนๆเจอกันใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ในมือถืออ่ะ มันใช้งานได้ แต่หน้าจอมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆลงผิดวิธี อ่ะ วิธีการแก้ไข เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ลบแอปครับ แต่ต้องลบให้เกลี้ยงนะครับ วิธีการก็คือเรากดแอปค้างไว้ ไปที่หัวมุมเนี่ยครับ แล้วก็ไปเลือกนี่นะครับที่จัดเก็บ ลบแคชก่อนอันดับแรก ลบข้อมูลการจัดการ ลบครับ หยุดการใช้งานตกลง ลบการติดตั้ง เรียบร้อยครับ อ่ะ หายไปแล้ว วิธีการที่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้ามาในแอป King Installer นะครับ กดเข้าไปครับ ผมย้ำนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้งแอป CarSteam ที่ถูกต้องนะครับ จะต้องไปติดตั้งในตัวแอปนี้นะครับ ไปติดตั้งในตัวแอป King Installer นะครับ ไปกดบรรทัดบนเนี่ยครับ Select File กดเข้าไปครับ ไปหาไฟล์ที่ชื่อ CarSteam นะครับอ่าผมอยู่ตรงนี้ กดเลยครับ แล้วก็กดเรียบร้อย เห็นไหมครับ ข้อมูลไฟล์ที่เราต้องการจะดาวน์โหลด มันจะมาอยู่ตรงนี้ นี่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  แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ นี่นะ ทันนะ จึง ติดตั้ง รอครับ ผมย้ำนะครับ นี่คือกระบวนการติดตั้งแอป CarSteam ที่ถูกต้องนะครับ จะต้องติดตั้งในแอป King Installer นะครับ ผมย้ำนะครับ <laughs> เพื่อนๆอย่าตกม้าตายกันนะ นิดเดียวครับ เพื่อนๆทำผิดนิดเดียว ทำข้ามขั้นตอนไหมครับ ทันนะครับ ผมเชื่อเพื่อนๆน่าจะ ติดตรงนี้กันแล้วครับ ข้ามขั้นตอนไป ค่อยๆดูคลิปวิดีโอไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ผมทำได้ เพื่อนๆก็ต้องทำได้ครับ มันไม่ได้ยากอะไรครับ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับ เลยข้ามขั้นตอน รอเวลาการติดตั้งนะครับ อ่ะ เปิดครับ อนุญาตให้หมดเลยนะครับ ถามอะไรก็อนุญาตให้หมดเลยอ่ะเหมือนเดิมครับขั้นตอนนี้ผมก็จะต้องใส่บัญชีอีเมลสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราล็อกอินบัญชีอีเมลเสร็จแล้วอ่ะทีนี้เราไปดูที่รถอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะใช้งานได้ไหมจอในรถนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับ เมื่อเราเข้ามาในรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ โดยการเหยียบเบรก แล้วก็รอให้ Android Auto มันรัน ได้ไหมรอบนี้ มาลุ้นกัน จิงจิงจิงอ่ะโอเค ลองกดดูนะครับ ได้ไหม เห็นไหมครับ ได้ แต่สมมุตินะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแล้วยังไม่ได้ ให้มากดรีเซ็ตหน้าจอตรงปุ่มรูปดาวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ เหมือนที่เราเรียนรู้กันนะครับ การรีเซ็ตหน้าจอก็คือกดค้างไว้ ให้หน้าจอมันดับไปเองแล้วค่อยปล่อยมือนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วก็ดูได้แล้ว ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอปัญหานี้นะครับ ผมก็ลองหาวิธีการแก้ไขมาให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ขอให้สนุกกับการเดินทาง ขอให้สนุกกับการใช้รถ ขอให้สนุกนะครับ กับการใช้อุปกรณ์ในรถให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ